สวัสดีที่สู้ผู้สู้คนครับผม เมื่อนี้มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของปูสามแปดกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ถามมาหลาย ไปตามปูสามแปดในโค้งสุดท้ายว่าซั่น โค้งสุดท้ายแล้วปูโค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดละปูมื้ออื่นก็มื้อรวยแล้ว
โค้งสุดท้าย
การนมัสการครับผม
จะเริ่มพอ
เป็นได้ปูหนักตัวใดเด่นตัวใด
ไม่
ปู
มันเลขเจ็ดที่โซนกู บนเจ็ด ล่างแปด
โอ้บนเจ็ดล่างแปด หนึ่ง ทับหก หกเจ็ด โค้งสุดท้ายแล้วว่าต้องเขียนอย่างไร เขียนทับเอาเลย
บ่หลายบ่หลายเขาอะไร
บนวิ่งเจ็ด บนวิ่งเจ็ดล่างวิ่งแปด โค้งสุดท้ายแล้วคนเคียงได้ปู เอาเคียงเคียงแน่นๆรอด จับคู่บนได้ปู
ผู้บนก็เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง
ตัวเก้าตัวนี้เจ็ดหนึ่ง
<laughs> ที่เขา
ตัวเก้าตัวนี้ปูบ่เปลี่ยน
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเอาเด็กนั่นแบบ เอาเจ็ดศูนย์นั่นนะ
เจ็ด
หามาศูนย์
ครับ เจ็ดสี่
นี่เหลือศูนย์ตัวนี้มันได้เจ็ด
ตาตองวดปูกับปล่อยให้ผมมันเจ็ดหนึ่งตัวเดียวเจ็ดปู
นะนี่แล้วตัวเจ็ดศูนย์นั่น
ครับ
เจ็ดศูนย์เห็นบ้างหันเก้าศูนย์ในศูนย์เนี่ยเดี๋ยว
ครับ
นี่ มันส่วนเจ็ดบัน ส่วนบางหันเก้าศูนย์นี่ก็หนึ่งหก นี่เจ็ดศูนย์
โอ้เจ็ดศูนย์ปูวงกลมไว้พร้อมเลยปูวงกลมไว้ถ่ายละ
นี่แหละนี่ถือดีอยู่สูตรนี่ก็ได้
ครับ
มาเจ็ดเขาเจ็ดคือกัน
อืมเจ็ด
เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งหก เก้าแปดถือดีอยู่สูตรนี่ก็ได้
ครับ
ซุ่มสูตรสามตัวนี่ก็ เอาเก้าซี่ไปน้ำตึงด้วย
เพราะว่าโอ้อันบนบ่ปู
เมื่อบนเอาเก้าซี่ไปน้ำตึง
โอ้บนบนไม่เก่าสี่
มันเลขหกตัวมันมันมันตัวนึงได้เก้าซี่จะร่องเจ็ดซี่อยู่
ครับ
นั่นแหละมาเท่านั้น บน
แต่ตองวดปูให้ผมเจ็ดหนึ่งตุดๆหางเดียว
นั่นแหละเท่านั้นแหละ
ก็ยังตัวเก่าเจ็ดหนึ่งยังตัวเก่าอยู่
วิ่งเจ็ดคือเก่าละบน
ครับ
วิ่งเจ็ดบน
บานนี้ล่างจับคู่ล่างเด็ปู
ล่างกัน แปด สามแปดสี่แปดห้าแปดแปดเท่านั้นแล้วคือก่อน
ว่าตัวเก่าตัวไหนก็ปูแปดยัง
แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดแปดเท่านั้น
โอ้แปด แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แล้วก็แปดแปดที่ปู
เรื่องนั่นละเป่า
ปูยังมักแปดแปดคือเก่าอยู่
มักคือเก่าหันมากเป่า <laughs> เลขเขียนที่
ครับแม่นอยู่ครับเลขเขียนที
เขียนที่แปดแปดยันเลขเป่าสุดหนึ่งอยู่เลยของมัน
ปูก็ยังแปดปูก็ยัง ปูยังจำ แปดแปดอยู่
มัน
มันสิมาอยู่บ่เป่าเบิ้นก็เลย
ยันเลขเป่าเห็ดคนอยู่เลย
อืม แต่ว่าโค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะ อ่ะพี่น้องเบิ่งไปนำกัน
นี่เส้นเลข
ครับ
หลักร้อยสี่
แต่ว่าส่วนเออหลักร้อย
หลักร้อยสี่เด้อหลักร้อยสี่
โอ้หลักร้อยสี่บ่ปู
หลักร้อยสี่สี่กับเก้านี่แหละรองเก้า
ครับ
สี่กับเก้ารองเก้า
หลักร้อย สี่
ผู้ว่านี่เจ็ดเจ็ดก็มีเจ็ดเลขบนมาเจ็ดเลยมัน
อันเลขบนเฮ็ดจังไดก็มีเห็นบ่ปูแต่ว่า
โอ้
ตาตองวดนี่ปูว่าเลยดิล่างนี่บ่มีเจ็ดดิปูเว้าบ่แม่นบ่
ล้างบ่มีเจ็ดเด้อล้างบ่มีเจ็ด
ล่างบ่มีเจ็ดปู
เจ็ดสิบกว่างวดแล้ว
อืมก็แต่ว่าบนนี่มาแท้
มาแท้
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้อบาดนี้
เลข
โค้งสุดท้ายละปูให้ล่ะ
เลข เลขบนก็บ่มาบ่มีแปด
เลขบนบ่มีแปดล่างบ่มีเจ็ด
นั่นแหละ
ล่างบ่มีเจ็ดบนบ่มีแปดเด้อพี่น้องเด้อ ฟังปูเว้า
บ่มี
หลักร้อยนี่คือสี่
บ่มี
สี่กับเก้าเนาะปูเนาะ
สี่กับเก้า
หลักร้อยสี่กับเก้า
เด่นเด่นสี่รองเก้า
แต่ว่าเดี๋ยวปู วงวงกลมสีสีกันเพราะว่าปูเด่นสีโอ้ยคือวงงามสิเนาะ หลักร้อยสี่กับเก้าปูเด่นที่สี่ ส่วนปูจับคู่นี่ก็คือ เลขวิ่งให้วิ่งเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ ตัวร่องนี่คือเก้าสี่นะพี่น้องตัวร่องนี่คือเก้าสี่ ล่างนี่วิ่งแปดจับคู่กับแปดสาม แปดสี่แปดห้าแล้วก็แปดแปด ปูมันคิดว่ามาแปดหนึ่งบ่ปู อยู่ในสูตรปูมีบ่อันล่างแปดหนึ่งปู
บ่บ่มี
แปดหนึ่งบ่มีเห็นบ่ปู
บ่มี
อืม
บ่มี
บ่หนึ่งบ่ติดเลย
หลักหน่วยหลักหน่วยมันสามสี่ห้า
โอ้ค่ะโอ้หลังหน่วยคันสามสี่ห้า
นั่น
มันก็บ่มีหนึ่งแล้วสันปู
บ่มีหนึ่งบ่มีหนึ่งเด้อ
โอ้ยผมมักแปดหนึ่ง
บ่มีหนึ่ง บ่มีหนึ่งล่างบ่มีหนึ่งแปดนี่เจ็ดแปดนี่จังได๋ก็มีอยู่แล้วแปดนี่
โอ้ ครับอืมปูมั่นใจล่างนี่เฮ็ดจังไดก็มีแปด
แปดแน่นอนแปด
บนบ่บนบ่มีแปดเนาะปู
บ่บ่มีเจ็ดเด้ออ่าล่างบ่มีเจ็ด
ล่างบ่มีเจ็ด พี่น้องฟังให้ดีๆเด้อ
ล่างไม่มีเจ็ด
ครับ
มันเบิ่งเอานี่จะได้นี่สูตรมัน
ได้ปู
นี่ ไม่มีเจ็ดนี่ข้อสองนี่สูตรมัน
เดี๋ยวปูจะเฝ้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมซุ่มตัวใหญ่กัน
นี่ ครั้งที่เจ็ดสิบกว่าแล้วนี่ไม่มีเจ็ดนี่นี่นี่สูตรมัน
อันนี้อันนี้ล่างเนาะปูเนาะ
ล่างไม่มีเจ็ด
ละเอาล่างว่าไม่เกียรติปูคือวงกลม
เอาวงไว้มันบ่
อันวงไว้แสดงว่านบ่มา
บ่มา
โอ้
<laughs> ไม่มีเจ็ดนี่นี่สูตรมันนี่เบิ่งเอาเด้อไปอยากเบิ่งสูตรมัน
โอ้ละ ครับล่างบ่มีเจ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวปูเดี๋ยว
ปีที่สองเลย นี่สูตรมัน ไม่มีเจ็ด นี่ นี่สูตรมันเบิ่งเอานี่
บ่มีเจ็ด โอ้อันนี้อันนี้งวดหนึ่งหนึ่งหก
นั่นแหละ
อันปูเขียนไว้หนึ่งกับสี่บ่มีเห็นบ่ เห็นบ่แม่นหนึ่งกับสี่บ่ปู มันก็บ่มาเด้
นี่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 สูตรมันศูนย์ หนึ่งหนึ่งสองครั้ง นี่ก็หลัก หน่วยล่างเจ็ด หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหนึ่ง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งสี่สองครั้งนี่ บวกสองคงที่ได้เจ็ดมันไม่มีเจ็ด
โอ้ยล่างบ่
นี่สูตรมันงวดที่เจ็ดสิบกว่าแล้วปีที่สองเลย
โอ้ ปาดเจ็ดบ่มาล่าง
บ่มี
เจ็ดบ่มาล่าง
บ่พิจักเพียเลยทิพหน่วยยังกับบ่มานี่
โอ้ตาของปูแม่นอยู่ที่ปูอันงวดมื้อหนึงปูว่าเจ็ดบ่มาล้านเปอร์เซ็นต์ล่าง
โอ้ นี่เด้บัดนี้ก็มาได้เจ็ดอีกเนี่ยนี่
บ่ นี่นี่งวดที่แล้วปูว่าล้านเปอร์เซ็นต์ละละล่างบ่มางวดงวดที่แล้วบ่ปู
หลังแบบนี้งวดนี้คือกันนี่ เออนี่
ปาดนี้งวดนี้ก็บ่มา
นี่มาได้เจ็ดตัวเก่าอีก
ได้เจ็ดตัวเก่าก็บ่มาอีก
มามา งวดที่เจ็ดสิบกว่าแล้ว
เอาพี่น้องฟังล่างบ่มีเจ็ด
นี่นี่นี่เจ้าของแท้นี่
แม่น
ของแท้
แม่นปู
สิบหน่วยไม่มีจะคั่ง
เพราะว่าผมจำได้อยู่ปูว่าล้านเปอร์เซ็นต์งวดที่แล้วล่างบ่มีเจ็ด
ไม่มีจะคั่ง
ไปซื้อเลขที่เจ็ดหวังอย่าหวังว่าซั่น
บ่
งวดนี้ก็บ่มีเจ็ดอีกมันบ่ปู
บ่บ่มีเจ็ดอีก
เอาพี่น้องฟังเอาเด้อล่างบ่มีเจ็ดเด้อพี่น้อง
สิบหน่วย
ไปซื้อเลขติดเจ็ดนี่ผิดหวัง งวดที่แล้วปูก็เว้าแบบนี้แหละ
บ่มีมีเจ็ดเลยนี่หาก่อนเห็นบ่เนี่ย
ครับแม่นโอ้ย
<laughs> งวดได้ก็ตามมา
ปูให้ผมเบิ่งอยู่ปูก็เว้าพร้อม ไปซื้อเลขติดเจ็ดล่างงวดที่ผ่านมาก็ได้ อาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับได้โค้งสุดท้ายแล้ว ปูเน้นย้ำให้แล้ว ตัวเก้าตัวเดิมส่วนตัวเก้าตัวเดิมคือปูปล่อยเจ็ดหนึ่งนี่เตากองวัน
สี่ตัวมา <coughs> มาหนึ่ง หนึ่งตัว ศูนย์ไม่ได้เจ็ดศูนย์ตัวนี้เจ็ดศูนย์
โอ้สูตรนี้ได้เจ็ดศูนย์
ส้นเจ็ดได้เจ็ดศูนย์ส้นเจ็ดได้เจ็ดศูนย์วันเก้าศูนย์ปูซื้อศูนย์เก้าเก้าศูนย์ปูเอาแล้วปู
เอาปูเอาปูคือบอกปูบอกกลับบ่
บอยซื้อห้าก้อนเนาะเขา นี่นี่งวดนี่เจ็ดศูนย์นี่คู่นี่ นี่นี่นี่มาเก้าศูนย์สูตร
โอ้สูตร สูตรนี่คือเจ็ดศูนย์
สี่ตัวมาสองตัว
อันส้มอันส้มนี่บ่เอาบ่ปู
บ่อยอะมันบ่เขามันบ่มีเนาะ
โอ้อันเจ็ดสาม
มันสามในหกตัวมันบ่มีโอ้ปูมันใจไปไหนแหละมันในเจ็ดตัวมันบ่มีสาม
สามศูนย์นี่ โอ้บ่มีสาม
นี่นี่
โอ้ยแม่นอยู่
ปูเก่าจะเจ็ดเท่านี้ซุ่มมัน้เขาซุ่มนี่
โอ แต่ว่าสูตรของผมงวดนี้ล่างดับสามนี่ปู
อืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นมันไม่มีมันมอมีอยู่นี่บ่เอาจักตัวนี่
ของผมดับสิบสองงวดละปู
ฮะ
ล่างดับล่างดับสามดับสิบสองสิบสองงวดละ
อันนี้บนอันนี้บนนี่นี่บนเด้อนี่เด้อ
ครับอันนั้นบนแม่นอยู่ปูนี่เดี๋ยวผมเขียนไว้แล้วเจ็ดศูนย์นี่
เออนี่สามไม่มีนี่ ไม่มีสามเด้อบนเด้อ
ครับบนบ่มีเอาของผมบัดของผมบัดบ่มีบ่มีลางนี่ปู
ไม่สาม
ของผมลางนี่ของปูคือบน
ไม่มีสามเด้อสาม
คือปู
นี่ฮะ
ของปูบนของของผมลางนี่สาม
นั่นหรอก
เลขบ่น่าลงทุนอยู่กองสลากบ่มีเลขดับดอกพี่น้องเอา
บ่มีเรื่องดับดอกเด้อ
บ่มีเลขดับ พี่น้องใส่พิจารณญาณในการรับชม
ไผไผมักก็ล่องไปเอาเด้อ
รับฟังนำ อืม
เบิ่งเอา
มักตัวใดชอบตัวใดก็วิเคราะห์กันให้ดีๆมื้ออื่นนี่
ที่ว่าปู ที่ว่าปู มีแล้วนี่นี่เบิดปีอีกแล้วนี่
อันเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวปู
นี่ นี่นี่มันไม่มีสามนั่นนี่
อันนี้บนเนาะปูเนาะ
บนไม่มีสามอยู่นี่
อันนี้มาครบ
แปดก็ไม่มี
อันนี้มาครบบนปะปู
ครบบนนี่สูตรนี่เอาสูตรนี่
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้ออันนี้
แต่บ่มีอยู่นี่ก็บ่ถือนี่
เพราะว่าแอดเขียนไปแล้วตัดต่องวดแล้ว
นี่แต่บ่มีอยู่นี่ก็บ่ถือไผมาเก็ตเดี๋ยวปูให้มาเก็ตหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดนี่เด้อเจ็ด
เจ็ดสี่
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เก้ากับเก้าสี่ตัวเดียว
เก้าเก้าสี่ตัวเดียวเอาพี่น้องแคปหน้าจอครับผมโค้งสุดท้ายแล้วอันนี้คือมาครบบนนะพี่น้องเด้อ
นี่เท่านั้น นี่ครบแต่บ่มีอยู่นี่บ่ถือนี่กูจะบอกให้ได้อนี่ได้อ
ครับ อืม
แต่บ่มีอยู่นี่บ่ถือ
อืม
ไม่มีแปดไม่มีสามอยู่นี่
โอ้ยแม่นปู ผมมีแปดผมมีสาม
เนี่ยเที่ยรอดงวดใดคือกันนะปูก็จะเอาตัวบ่มีอยู่นี่ปูเอาใส่ท้ายมันบ่มีรถ
เดี๋ยว เดี๋ยวปูงวดที่ผ่านมามันเข่าทั้งหมดทั้งรางนี่ถ้า
นั่นละ
แต่ปูหันจับคู่บ่ถือก็ซื้อเห็นบ่เก้าศูนย์กับหก
ปูเอาปูเอาศูนย์เก่าศูนย์เก่ามัน
อืม
เก้าศูนย์มันออกแล้วปูบ่เอาปูซื้อแล้ว
มา มาครบบนมื้อนึงของปูเข่าสามตัวพุ่นน่ะ
เอาสามตัวงวดนี่ก็ตัวเก่านี่
นี่ล่ะ เอฟ ซี เพิ่นถ่าตัวนี้ล่ะปูนี่
ได้ตัวเก่าคันบ่มีอยู่นี่ก็บ่ถือเลข
โอ้ย
ปูเด่นให้ขี้เกตหลักสิบตัวเดียวเน้นเน้น
บน
รองคือเก้าเก้าสี่ตัวเดียวต
คัรับ
วรองเก้าสี่
อ๋อพี่น้องฟังเอาบาทนี่
ตัวรองคือเก้าสี่
โค้งสุดท้ายแล้วมาครบบนปูงวดที่ผ่านมาปูเข้าฮอดสามตัวเด้อ
พบบนคือเก่าแล้วนะได้ตัวเก่า
เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเฮาก็สิแคปหน้าจอเนาะครับเนาะเบิ่งคลิปให้จบเด้อพี่น้องเด้อ
มันเต็มแล้วเต็มแล้วนามูนันเต็มแล้วผู้ออกมาใบนี้บัดนี้นี่
เอา มันมานั่งเฮง ครับ ครับมันมานั่งเฮงปังๆกัน
เริ่มเริ่ม เริ่มต้นนี้บัด
อ่ะ ให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวย
นี่สูตรที่สองสูตรที่สองก็พระท่านผิด
อ่ะเรื่อยๆเฮงปังๆกัน
นี่สูตรที่สองกับพระท่านผิดอันนี้กันพระท่านผิดจะเพี้ยนี่ก็ได้นี่มาเข้ากันคือนี่นี่
ครับ
สี่นี่ เจ็ดหนึ่งมันเข้ากัน
ครับ
<laughs> บุริมักคู่นี่ มันเข้ากัน
อ่ะ เรื่อยๆเฮงปังๆกันสุขสุขการนมัสการครับปู
เออจะเริ่มพอ
ขอให้รวยๆเนาะปูงวดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม